เจริญพรทุกๆคนนะ มาปฏิบัติร่วมกันนะ วางใจเหมือนเดิม สบายสบาย ไม่เคร่งเครียด ไม่คาดหวังใดๆ นะแค่มี สติ ระลึกอยู่กับลมหายใจ นั่งดูร่างกายทำงานไป นั่งดู จิตใจ นะที่มันออกไปคิด รู้ทันเมื่อไหร่ ก็หยุด นะไม่สืบต่อความคิด แล้วก็กลับมาอยู่ที่ลม เริ่มต้นใหม่ทุกครั้ง นะที่รู้ทันนะว่าจิตเผลอไป นะผู้ที่ปฏิบัติ ต่อเนื่อง นะมาตั้งแต่เช้า เราก็จะสังเกต เห็นได้ว่า นะจิตใจของเรานี้ นะเรานั่งดูมันทั้งวัน อยู่กับมันทั้งวันเนี่ย ทั้งที่เราก็อยู่กับมัน พยายามอยู่กับปัจจุบัน นะแต่มันก็ ยังไม่สามารถ บังคับ กำหนด ให้มันอยู่ กับปัจจุบันได้ตลอดเวลา นะเดี๋ยวมันก็ออกไปคิด นะเดี๋ยวมันก็ คิด แบบที่เราไม่สามารถเห็นทันมันได้ นะรู้อีกทีหนึ่ง นะก็เผลอไปนานแล้ว นะก็เป็นเรื่องธรรมดาที่จิตของ พวกเราจะเป็นแบบนี้ นะนี่คือความจริง นะความจริงที่เขา ต้องการให้เรารู้ว่า เรากับจิต นั้น นะ เราไม่ได้เป็นเจ้าของจิตดวงนี้ นะเราแค่มาใช้งานมัน นะชั่ว ระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นเอง นะมันเป็น ไปตามกฎของธรรมชาติ นะเราไม่สามารถที่จะบังคับ ให้จิตเป็นไปดังที่เราต้องการได้ แต่เราสามารถฝึกมันได้ นะแล้วก็ใช้งานมัน เราจำเป็นต้องฝึก เพื่อใช้งานมัน นะเพื่อใช้ให้มันนะพาเราออกไปจากสังสารวัฏนี้ นะมิฉะนั้น มันก็จะพาเราไปในทิศทาง ตรงกันข้าม นะมันจะพาให้เรา ติดกับดักอยู่ในระบบนี้ไปเรื่อยๆนะ เพราะฉะนั้นมาฝึกกันนะ อยู่กับตรงนี้อยู่กับลมหายใจ สบายๆไปเรื่อยๆ ให้ต่อเนื่อง นะภาคค่ำมันจะยากหน่อยนะมันก็จะมี ถีนมิทะ นะความที่ร่างกายอ่อนล้าจากการงานต่างๆหรือถ้าปฏิบัติมาทั้งวัน นะมาถึงจุดนี้ถ้าไม่ได้พักเลย นะร่างกายก็ อาจจะดึงถ่วงให้เรารู้สึกอ่อนเพลียอยู่ นะก็ต้อง ฝืนนะฝืนความรู้สึก แล้วก็พยายามตื่นตัวเข้าไว้ นะเราจะไม่ปล่อยให้ความง่วงเหงาหาวซึมทั้งหลาย มันอยู่กับเรา เราจะสลัดมันทิ้งไป มาปฏิบัติกันนะ เรามีเวลาอีก1 ชั่วโมงกว่าๆก็ดู ความจริงที่กำลังแสดงตัวตนอยู่ นะร่างกายแสดงธรรมะ จิตใจ ก็กำลังแสดงธรรมะให้เราได้เรียนรู้มันไป อยู่กับมันไปนะ ด้วยใจที่ วางเฉยต่อทุกสภาวะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ด้วยความเข้าใจว่า มันไม่มีอะไร มากไปกว่า ความ ที่มันเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุตามปัจจัยของมัน สุดท้ายมันก็จะดับสลายไป นะมันก็เป็นของมันอย่างนั้น ดูให้มันเป็นธรรมะที่เป็นเช่นนั้นเองนะ ดูกันไปเรื่อยๆนะ